สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำพุดดิ้งข้าวดอยธัญพืชค่ะ ข้าวที่เรานำมาใช้ในวันนี้นะคะ เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของพี่น้องชาวปาเคยอ บ้านห้วยปูลิง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอดค่ะ เขาจะหว่านกล้าบนเนินเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลำเลียงลงมาปลูกในนาแบบขั้นบันไดค่ะ กระบวนการทั้งหมดนี้เป็นอินทรีย์ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นค่ะ ด้วยสภาพอากาศและธรรมชาติที่สมบูรณ์ จึงทำให้ได้ข้าวที่มีรสชาติอร่อยแตกต่างค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่มากเลยนะคะ ถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เราจะนำข้าวดอยพันธุ์พื้นเมืองสีม่วง ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งนมอัลมอนด์ให้พออุ่นค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวของเราลงไปนะคะ เราจะตั้งไฟอ่อนค่อยๆคนเพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อนะคะ จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 30 นาทีค่ะ เมื่อข้าวของเราสุกได้ที่แบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลจากหญ้าหวาน เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ตัดรสด้วยเกลือใช้เป็นเกลือชมพูค่ะ คนต่ออีกเล็กน้อยเพื่อให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วเราก็จะตักพุดดิ้งข้าวของเราพักไว้ให้เย็นนะคะ ระหว่างที่เรารอพุดดิ้งของเราเย็นตัวลงนะคะ เราก็จะคั่วธัญพืชของเราให้สุกหอมค่ะ ธัญพืชชนิดไหนที่สุกช้าเราก็จะลงไปคั่วก่อนนะคะ หลังจากที่พักพุดดิ้งข้าวให้เย็นตัวนะคะ เขาจะมีความข้นแบบนี้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟแล้วก็ใส่นมอัลมอนด์ลงไปตามชอบ โรยหน้าด้วยธัญพืชที่เราคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมเราจะตัดรสด้วยผลไม้อบแห้งที่มีรสเปรี้ยว วันนี้เราเลือกใช้เป็นแคนเบอรี่นะคะ สามารถใส่ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ พุดดิ้งข้าวดอยของเรานะคะ นอกจากสีสวยแล้วก็ยังมีความนุ่มความหอม ตัดรสด้วยความกรุบกรอบจากธัญพืชที่มากมายไปด้วยประโยชน์ และรสเปรี้ยวเล็กน้อยจากแคนเบอรี่ เท่านี้พุดดิ้งข้าวดอยธัญพืชก็พร้อมทานแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ลองทำทานกันค่ะ